โดนครับผม ตอดครับตอดครับ พาเข้าไปแล้วครับตอดครับ โดนครับขึ้นมาเลย โดนครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านตกปลา Channel นะครับผม วันนี้มาออกทริปกันอีกแล้ว วันนี้เรามาหมาย แนวกันคลื่นนะครับอาปอ วันนี้มากับนี่ครับผม
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผม
อาปานครับ เดี๋ยวขอตัวเตรียมตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะลองมาตก เหยื่อสดดูนะครับ ว่าจะหย่อนหลุมปลาเก๋านะครับวันนี้ผมมัดเบ็ดแบบนี้นะครับผม นี่ตะกัวนะครับ แล้วก็นี่ตาเบ็ด เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นเนื้อปลาทูแขกนะครับผม เดี๋ยวมาลองหย่อนหลุมปลาเก๋ากันดู มีตอดครับมีตอด เดี๋ยวรอลากนะครับผม ลากแล้วครับโดนครับผม <laughs> ไอ้เก๋า เก๋าฟ้าครับผมนี่ เหมือนจะไม่ค่อยมีตัวอยู่รูนะครับ อ๋อตัวนี้มีตอดครับมีตอดครับ โอ้โห ไม่โดนน่าจะตัวจ้อยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใส่เหยื่อลงไปใหม่ รูนี้มีตัวครับผม โอเค เอาใหม่ครับเอาใหม่เมื่อกี้มันลอยเหยื่อเราไปแล้ว แต่ว่ารูนี้มีปลานะครับผมนี่มาต่ออีกแล้วครับ โดนครับผมนี่ เก๋ารูครับเก๋ารู ไซส์สวยๆนี่ครับ หยดรูปลาเก๋านะครับ นี่ รูนี้มีตัวไหมเอ่ย ต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ หมายนี้ปลาเก๋าเยอะน่าจะเยอะนะครับสภาพเป็นหินเป็นเขื่อนแบบนี้ เราก็มาหย่อนลงในหลุมกัน ในโพรงเขานะครับปลาเก๋าก็จะอยู่ในหลุมในรูนะครับผม ถ้ามีตัวก็เดี๋ยวเขามากัดเอง นี่มีต่อนะครับ อือหือ ไม่โดนครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ต้องจำรูให้ได้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับใส่เหยื่อลงไปใหม่ตัวหลุมนี้มีมีตัวนะครับผม หย่อนลงไปแล้วรอสักแป๊บนะครับผม ให้เขาได้กินข้าวของเหยื่อ โดนครับผม โดนอีกแล้ว เก๋าฟ้าอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับมีตัวแล้วครับผม เดี๋ยวลองดูรูนี้กันบ้าง มีตัวไหม หย่อนลงไปในรูตามซอกหินนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ถ้ามีตัวเดี๋ยวเขาก็ออกมากินนะครับ มีตอดครับ ตอดครับตอดครับ พาเข้าไปแล้วครับออกมาอีกแล้วหนึ่งตัว นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ หยอดหลุมปลาเก๋านะครับผม ได้เรื่องครับได้เรื่องวันนี้ได้เรื่อง หลุมนี้มีตัวหรือเปล่า มีครับมีครับตอดครับ มีตอดแล้วครับ รอให้เขาตอดแล้วให้เขาดึงไปหน่อยนะครับค่อยวัด นี่ครับผมโดนแล้วครับ โอ้โห พาเข้าหินซะแล้ว อืมนี่ออกมาแล้วครับนี่ ใสสวยซะด้วยครับ นี่ครับ ผมมัดตะกั่วแบบนี้นะครับ ไหลลงมาหาตาเบ็ดเลยมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับนี่หนึ่งแต้ม มีตัวครับมีตัวครับ โดนครับผม นี่โดนจนได้ครับ เก๋าครับผม ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปแล้วกัน อืม ติดยังไงเนี่ย นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ปล่อยไปครับ หย่อนเก๋าในหลุมนะครับผม มุงหลังคาครับผมเริ่มร้อนแล้ว แดดร้อนแล้ว อาปานเอฟไปเอาพงแดงมาแล้วครับสองตัว ร้ายจริงๆ นี่ นี่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เอ่อบ่ายโมง กว่าๆแล้วนะครับจะบ่ายสองแล้ว กินข้าวก่อนนะครับวันนี้ เมนูเป็นเหมือนเดิมครับผมเมนูนักตกปลาข้าวเหนียวไก่ครับ น้าปานได้กระมงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กระพงแดงเดี๋ยวให้ดูนะครับผม กระพงแดงก็กัดเคโลนะครับนี่ครับผม นี่กระมงน้าปานครับ แล้วก็ กระพงแดง ใส่โอเคครับผม ประมาณสองสามขีดตัวนี้ ของเราก็จะได้เป็นเก๋านะครับผม ผมขังเอาไว้นะครับในน้ำ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ ตอดเบามากนะครับ ก็ตอดอยู่ ดึงครับโดนว่าแล้ว ตัวเล็กแน่เลยนี่ครับตัวน้อย เล็กก็ปล่อยนะครับผม เล็กเกินเราก็ไม่เอานี่ไป น่าจะเป็นเก๋าน้อย โดนครับ นี่ เก๋าน้อยอีกแล้ว นี่ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย ว่าแล้วนะครับตอดอยู่นานแล้ว เล็กนะครับปล่อยไป นี่ หนึ่งแต้มปล่อยไปครับ โดนครับผม มาอีกหนึ่งตัวนี่ เก๋าน้อยนะครับ ไม่เอานะครับตัวนี้อย่าปล่อยเหมือนเดิม นี่นะครับปล่อยนะครับผมไป ตัวน้อย ไม่เอา ตัวไซส์สวยๆไปไหนหมดเนี่ย เราหาหลุมใหม่ครับ นี่ เจอรูหนึ่งรูครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของรูจะอยู่หรือเปล่า มีตัวครับ โดนครับผมนี่ไงเจ้าของรูครับผม งัดออกมาจากรูเลย นี่ครับผม มีแต่ไซส์นี้จริงๆเดี๋ยวผมปล่อยนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายังเล็กนะครับปล่อยไป อีกหนึ่งรูนะครับรูสวยๆเลย ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า นี่ครับรูนี้ครับ โดนครับผม นี่ออกมาจากรูเลย นี่ครับครับ ตกง่ายๆนะครับแต่ว่า ระวัง เกี่ยวหินอย่างเดียวนะครับผม ตกแบบนี้วิธีนี้นะครับได้ปลาทอดแน่นอน มัดตะกั่วปล่อยให้ตะกั่วแบบนี้นะครับให้ไหลลงไปหาตาเบ็ดเลย มันจะช่วยลดการเกี่ยวหินได้นะครับ ได้ดีเลยทีเดียว โอเคครับผมเรามาล่าปลาเก๋ากันต่อครับ เก๋ารูเก๋ารู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนรูนี้นะครับคุณผู้ชมว่ามีหรือเปล่า ผมว่ารูนี้สวยอยู่นะครับน่าจะมีตัว เดี๋ยวลองดูครับรูนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปแล้วครับ มีตัวหรือเปล่ารูนี้ไม่ค่อยลึกนะครับผม มีตอดนะครับมีตอด ตอดหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่ารูนี้ เหมือนตอดนะครับเมื่อกี้ ตอดครับตอดครับ โดนครับขึ้นมาเลยโอ้ยตัวนี้ไซส์สวยเลย นี่ครับผมว่าแล้วต้องมีตัว รูนี้โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผมนี่ ดูไซส์ครับโอ้โห สวยเลยครับตัวนี้ นี่ตัวสวยเลย ว่าแล้วมันต้องมีตัวครับรูนี้อุ้ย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 โดนมาอีกตัวแล้วครับ นี่ เก๋าน้อย อีกหนึ่งตัว ไซส์นี้อีกแล้ว ไซส์นี้ต้องปล่อยครับ อืม ปล่อยครับผมไซส์ไม่ใหญ่ โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ สำหรับการตกปลาหนึ่งวันนะครับบน เขื่อนแนวกันคลื่นอ่าวปอ ที่ผมไปกับน้าปานวันนี้นะครับนี่นะครับผลงานที่เราได้ ก็เป็นเก๋ารูนะครับที่เราไปหยอดรูกันมาวันนี้ผมเอาแต่พวกไซส์ ไซส์ทอดนะครับไซส์ใหญ่ๆหน่อยเล็กๆผมปล่อยไปหลายตัวนะครับ วันนี้เราน่าจะได้กันร่วมสิบกว่าตัวนะครับผมเก๋าเก๋ารู เอากลับบ้านมาแค่หกตัวเอามาทอดนะครับทำกับข้าว โอเคครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ้าตกปลาเยอะๆนะครับผมแล้วคอยติดตามชมนะครับว่าทริปหน้าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ